สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกทมนะคะ ดูบรรยากาศและฟังเพลงเพราะๆไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่กทมแล้วนะคะ จะวิ่งไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบสอง ของเดือนสิบ เอ้ยไม่ใช่เดือนสิบวันนี้เดือนเก้าเนอะเดือนเก้าเดือนสิบ เออเดือนสิบ
นะ
<laughs> เดือนนี้เดือนสิบนี่เนาะ ใช่ปะ เออเดือนนี้เดือนสิบนี่ ยี่สิบสองเดือนสิบ รถเมล์ รถไฟฟ้าเรายังไม่ถึงจุดรถไฟฟ้าวิ่งนะ
จุดเลี้ยวยังบอย บอยหลับเหรอ บอกแล้วไม่ได้
บอยบอยหลับไปยังไปดูจุดให้ป๊าป๊าด้วย
บอยยังหลับแล้วเนี่ย ไปสอบหลับแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงทางเลี้ยวหรือยัง เข้าถึงกทมแล้วนะ
เข้ากรุงเทพแล้วบอยมีมาหลับอีก
กิโล
เจ็ดกิโลดู
เจ็ดกิโล
จี พี เอสเลย
ห้ากิโล
สิบห้ากิโลตรงเดียวเหรอ พระรามเก้าเราไปต้องจำมั่งพระรามเก้า ไม่จะทำ
โอ้
บอยจะมาหลับได้ไงวะบอยไม่กินกระทิงแดงนะขวดหนึ่งอะวันนี้ กินโออิชิมันก็ง่วงไง บอยก็ซื้อกระทิงแดงกินสักขวดเนี่ย มันไม่ตื่นตัวกาแฟบอยกินยัง
อันนี้
อย่าง
กินกาแฟเย็นสักป๋องหนึ่งอ่ะ
อันนี้มันไอ้นั่นน่ะนะมันมัน มันหมอกนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ฝนมันเป็นหมอก โอ้ดูถนนดิ มีเยอะแยะเลยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆต่างจังหวัดคนไหนไม่เคยเข้ากทมก็มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะ มีแต่ถนนล้วนๆเลย ส่วนเราก็เข้ากรุงเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยเห็นนักเท่าไหร่หรอกนานๆจะได้เห็นสักที
เข้าบ่อยตาย อะไรร่วงอ่ะ บอยอย่าหลับเลยมันต้อง
เดินได้แล้ว
เดี๋ยวแวะปั๊มก็ได้ไป
ไม่มีปั๊มให้แวะแล้วตอนเนี้ย
นะ
มันไม่มีปั๊มให้แวะแล้ว
ล้างหน้าล้างตา
ไม่มีปั๊มให้แวะแล้วดูบรรยากาศบนท้องถนนดีกว่าเพื่อนๆนะ ตอนนี้เราก็จะมองหาเครื่องบินแล้วเครื่องบินจะบินลงหรือยัง ไม่เห็นเครื่องบินสักลำเลยวันนี้ เรามองไกลๆก็เข้าใจว่าฝนจะตกนะที่ไหนได้เป็นหมอกกทมนี่คือกทม
ขวาซ้าย
ฮะ ชิดขวา
ซ้ายซ้าย อยู่ในกลาง
คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ